แท้มื้อนี้ <laughs> โอ้ เจ้านี่ ປ່ຽນມຸກປ່ຽນຊຸດຕະຫຼອດເນາະ.
ໂດຍ.
ຊຸດລາຍ ຊຸດຂຽວ ຊຸດຊາຍຫຼອກຊາຍລຸງ ມີເບິດເນາະ.
ມີເບິດ.
ໂອ້ ໂຫດຈິງໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄລ່ຄວາມຮາເຂົ້າມາອີກຈັກໜ້ອຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຍອມແມ່ຈອນ ຍອມມາ.
ໄດ້ດິ.
ເອົາທາງເຈົ້າພຸ້ນນະ ໄປພຸ້ນ ຂອງເຈົ້າຕ້ອງເດລົງພຸ້ນເດ້.
ພໍ່ກູໄດ ພໍ່ກູມາຊ່ອຍດິ. ຫ່ວຍ ໜ້ອຍຕົກໄດ໋.
ນີ້ຮ້າຍອີກອັນນີ້. ເອົາ ເອີ ເຮັດບັດນີ້.
ເຮົາໄດ້ ລົງກ່ອນ.
ກາບສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ ເບິດສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນ ວ່າຊິເປັນພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງລາວ ກາບສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງໄທອີກເທື່ອໜຶ່ງ ຫຼືວ່າຊິເປັນພີ່ນ້ອງລາວ ພີ່ນ້ອງໄທເນາະ ຢູ່ທາງຕ່າງປະເທດ ຜູ້ເພິ່ນເບິ່ງເພິ່ນຊົມຄລິບໃນຊ່ອງຢູທູບຂອງບ່າວວຽງໄຊໃຈເກີນຮ້ອຍ ພີ່ນ້ອງ ວ່າຊິເປັນລຸງປ້ານ້າອາເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຫຼາຍໆທ່ານ ຜູ້ເພິ່ນເບິ່ງເພິ່ນຊົມໃນຊ່ອງຢູທູບຂອງບ່າວວຽງ ກະລົມແຮງມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົມແຮງເນາະ. ແຕ່ພີ່ນ້ອງ ຄືລົມແທ້ມື້ນີ້ເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າຝົນຕົກ ອັນມື້ເຊົ້ານີ້ ແລ້ວກໍອອກມາກໍແດດ ແດດອອກເນາະ ແດດອອກແລ້ວກໍກັບມາບັດນີ້ກໍຄືຝົນຊິມາອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ແດດຫາກໍແດດ ແຕ່ຝົນຊິມາອີກແລ້ວເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ບ່າວວຽງມາແຕ່ຢ້ຽມນ້ອງແດງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມາແຕ່ຢ້ຽມນ້ອງແດງ ເພິ່ນກໍຍັງດຳນາຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງດຳນາຢູ່ ເພິ່ນກໍເມື່ອຍຢູ່ດອກເນາະ ດຳໄຮ່ດຳນາ ບໍ່ຕິໃຜແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍາມວຽກຍາມງານ ເຮັດໄຮ່ເຮັດນາ ເມື່ອຍແດ່ແຫຼະ ຕ່າງຄົນຕ່າງທຳໜ້າທີ່ຂອງເຈົ້າຂອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍເຂົ້າມາຫາທາງແມ່ຈອນເນາະ ມາບອກເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຫ້ຍ້າຍໄມ້ຕົງນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ຍ້າຍໄມ້ຕົງນີ້ອອກມາໄປຢູ່ຝັ່ງນັ້ນ ແລ້ວຊິເອົາກອງຊາຍຝັ່ງນັ້ນມາເຂົ້າຫ້ອງນີ້ ແຕ່ຖ້າວ່າບາດເຮັດເຮືອນມັນບໍ່ພໍແຫຼະ ເຮົາຈັ່ງຊິຊື້ມາໃໝ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ຊາຍເນາະ ເພາະວ່າຢູ່ຫັ້ນມັນກໍມີຢູ່ສີ່ລົດພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນກໍຍັງຫຼາຍເຕີບ ກໍຄືສີນັ້ນຢູ່ດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຊິຫຼາຍເຕີບເນາະ. ກະມື້ອື່ນວັນຈັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງຊ່າງເພິ່ນກໍຊິມາບອກແມ່ຈອນນຳ. ໂດຍ ອໍ ລົມແທ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຕາຢ້ານມັນພັດຄາກ້ອງ <laughs> ເປັນຕາຢ້ານພັດຄາກ້ອງ ລົມແຮງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ ມືດຝົນມາໄດ້ທາງນັ້ນເນາະ. ໂອເຄ ເວົ້າຫຼາຍຢາຍຫ່າງພີ່ນ້ອງ ດຽວຊິນັ່ງໂອ້ລົມກັບແມ່ຈອນກ່ອນ ເພິ່ນມາແຕ່ເຮືອນດີໃໝ່ໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຮືອນດີຜີຕາຍໄປສົ່ງສະການເຂົາຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ບ້ານເຮົາເນາະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ເວົ້າຫຼາຍຢາຍຫ່າງ ດຽວຈະເຂົ້າຫາເພິ່ນເດີພີ່ນ້ອງ ໄປເບິ່ງໄປຊົມກັນພີ່ນ້ອງ ໄປ. ໂອເຄ ສະບາຍດີແມ່ຈອນ.
ສະບາຍດີບ່າວວຽງ.
ໂດຍ ຄືຫຼາຍອະໝ້ອຍແທ້ມື້ນີ້.
โอ้เจ้านี่เปลี่ยนมุกเปลี่ยนชุดตลอดเนาะ ชุดลายชุดเขียวชุดชายหลอกชายรุ่งมีวัดเนาะ
โดย มีเบิร์ด
โอ้โหจริงๆพี่น้องเอ้ย ไล่ความฮาเข้ามาอีกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ดมมาดีเมจอนเลย ไปเรียบร้อยแล้วบ่ส่งจากการเรียบร้อยบ่
โดย เรียบร้อย
ขึ้นชวันชั้นผ้าแล้วเนาะ
โดย
โดย บ่ว่ากันพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ย คนลายอยู่บ่แม่จอน
จ้ะคนลายอยู่
จะไปแต่คืนนี่พุ่นบ่
บ่ไปแต่เช้าอะนะ
ไปรอบเช้าเลยบ่
โดย
อ๋อไปซอยเวียกเพิ่นหนึ่งข้าวเป่าไฟ
ช่วยเวียกเพิ่น
ย่อข้าวย่อน้ำเนาะ
โดย
โดย ฝนตกตลอดเช้านี้แห้งบ่ทางนี้แม่จอน
ก็แห้งเติบ
แห้งได้เบิ่งน้ำอ่างนี่เนาะเมื่อวานนี้น้ำบ่ได้หลายซำนี้
โดย
มีแต่สิให้ย้ายไม้ ไปขึ้นฝั่งนั้นบัดนี้เด้อ
โดย
บัดลูกหลานมาได้บอกเพิ่น หามช่วย เลยเดี๋ยวบัดมันเต็มเบิดกูห้อง เดี๋ยวบ่เวียงสิมีรางวัลให้
โดย
บอก
รางวัลหยัง
ฮะ เอาบ่ทำนี่แหละเพราะบ่ต้องถามอย่างไร
โดย
มันให้มันเต็มเบิดกูห้องก่อน
โดย
บอกลูกเด้อบอกลูกบอกหลานเด้อ
เมื่อคืนก็ยู่ได้คืนนี่ก็ยู่เมื่อคืนก็ยู่ว่ะ
ฮะ เห็นอยู่บ่เวียงเบิ่งอยู่
เล็บ นี่ เอาเล็บมาแชร์นี่
แม่ เดี๋ยวสิอันนั้น เดี๋ยวอันนั้นสิดอกช่วยอีกห้องจุดท้ายสิดอกเดี๋ยวสิมีรางวัลให้สิดอกว่าเวียงเว้าอะไรสิดอก <laughs> ช่วยกันหั่นแหละไผช่วยกันได้เบิดทุกคน บ่ต้องห่วง
โดย
เดี๋ยวสิมีรางวัลให้ดอกยังเหลือห้องเดียว
โดย
ลมแฮงแท้อันนี้เนาะ
ฝนสิตก้
โอ พี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายอาจจะมีแต่เสียงลมในคลิปนี้พี่น้อง น้องเพจนั้น Facebook นั่นเพิ่นไปลำนาบ่คือว่าแนวใด
ไปดำนาไป
โอ
แต่เช้าพู
้ ไปแต่เช้าพุ่นไปคุมื้อบ่นอนพุ่นเลยบ่
โดย มาละ
มาบ่
โดย
ธงเสือเพิ่นบ่เวียงเอามาอยู่มื้อเช้านี่ตบเรียบร้อย ตบ
ผมก็ต้องไปตบกี่ว่าเช้าว่าสิตบวู คือมุดผมมาอยู่
อีหยังน่ะ
ผม
ผ้าห่มนะ
โดย
อย่าหรอก มื้อใดก็ได้หรอกมื้อหยัง
ฝนตกอยู่ว่ะแต่เสื้อข่อยซักแต่เมื่อชื่นผมก็ต้องไม่แห้งฮักก็แห้งนี่
โดย
เขานี่เขาเรียกว่าเสื้อลายโตอยู่
<laughs> จนบ่จื้อนะเมื่อกี้นี่บ่บอยเราว่าบ่จื้อแล้วนุ่งไผนุ่งเสื้อลายๆนั่นเรา <laughs> โอ้แม่จอนนี่มีเสื้อใหม่เปลี่ยนใหม่ตลอดเนาะเขาว่าชุด เปลี่ยนชุดตลอดเขาว่ายังแต่ว่าบ่ได้ใช้ดุ้งมื้อนี้เนาะเขาว่า
โดย
เดี๋ยวยังจะเข้าไปนั่งนำ ไปทางนั้นจักหน่อย เนาะพี่น้อง ลมพี่น้องเอ้ย
ยินแต่หายินแต่น้องชาเว้าแต่เขาว่าเวียงมาเช้านี่เพราะว่า ค่อยมาแต่พู
โดยมาก็บ่ได้ถ่ายหยังได้ดอกมีแต่ทางนั่งถ่ายนั่งเว้าซื่อ ว่า มาหาแม่จอนแม่จอนบ่อยู่แม่จอนไปเฮือนดีบ่ ก็เลยนะ คิดว่าสิมาบอกว่าให้ ย้ายไม้ไปเบื้องนั่นหั่นแหละให้กายเอาขึ้นนำหันเอากองตัวนั้นแหละมันใกล้กองไก่กองดินแห่เด้อ
เพิ่นแล้วแล้วบ่ไฟแดง
ใช่
ไฟแดงแล้วแล้วบ่เพิ่นลำนา
ยังอยู่ ยังบอนนั่นนะก็จังสิเมื่อลำอยู่บอนใกล้เฮือนที่เพิ่นวานน่ะมันบ่งามนะเพิ่นสิลำใหม่
ใจคิดฮอดแม่เนาะไอ้แดงแม่บ่เจียม
<laughs> คิดฮอดนั่นแหละเราว่าคิดฮอดอยู่เราอะ แล้วลำนาสิมาเราบ่ แล้วลำนาน่ะสิมาพี่
ใช่เนี่ยพ่อก็คอยอยู่วัดพู
พอกันอยู่บ่
พ่อกันอยู่คือไปลิ้นว่าในเตี้ย มาก็เฮาคาเวียกอยู่เฮือนอยู่บ่เป็นหยัง ไปลิ้นแน่ผัวไก่ก็เพิ่นก็ไก่เสียตัวหนึงผัว
ฮะ
ไก่เสียตัวหนึง
ไก่เสีย
โดยนังห้าโตว่ะ
ลูกมันนะ
ลูกมาแล้ว
อ๋อ เอาว่าน้องแดงเอาเมื่อพุ่นตัวหนึ่งเลยตะกี้
เมื่อตัวหนึ่ง
ตะกี้จักโตตะกี้
ตะกี้นี่หกโต
หกโตก็เอาเมื่อตัวหนึ่งก็ยังเหลือห้าโตหรอแม่นบ่
เหลือห้าโตบัดร้อยว่านั่นเสียตัวหนึ่งกับ
นี่ก็กี่เจ็ดโตนะบ่เวียงนับเบิ่งลูก
เมื่อกี้นี่เจ็ดโตข่อยนับเบิ่งแล้วเจ็ดโตอันนี้เขาร้อยว่าเสียตัวหนึ่ง ก็นั่งห้าโตว่ะ
เลย เลย บ่เป็นหยังนั่นแหละผู้เจ้าเราบ่อยู่เนาะบ่เวียงไปขึ้นไปเบิ่ง แมวก็นอนคดนงอดอยู่บ่มีอัน อีสังเกลือบ่มีอิหยังเกลือมัน
มีแต่ข้าวลอยไปเกลือเอาข้าวเกลือ
เลย ก็สิมีเหล้าแหน่เบิ่ง
มันไก่กับไปเกลือข้าวนี่ว่ะ เป็น
มีแต่ขี้ไก่ขี้กาเต็มเพื่อนอยู่
ข้าวเวีย
ขี้ไก่มันยังเต็มอยู่ เมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้อยู่เล็บมาน้ำนี่บ่
เรื่องแค่นี้ก็คือ
โดยบ่ได้จังเล็มหาใส่รอบๆข้างมันก็ได้ มีแต่ว่าไปเอากองตัวนั้นเอาขึ้นมาลงห้องนี่ให้ แล้วเราจังหาเล็มใส่รอบๆข้างมัน เดี๋ยวอัน เฮ็ดเผาเฮ็ดแต่สร้างเพิ่นมาวันจันทร์นี่ก็สิเด้งมือให้เฮาเฮ็ด ก็สิอัน ได้ขึ้นได้เห็นบ้านใหม่ พี่น้องเอ้ย แต่ทางแม่จอนเราก็ยัง ทันในหูได้ว่าเฮือนเราสิเป็นแบบไร
<laughs>
<laughs> แต่ว่าเวียงเขตแบบไรเล่ให้สิว่าแล้วเนาะแม่จอน
โดย
เจ้าว่าสิงามอยู่บ่ค่อยเห็นให้
จักเลยเบิ่งเฮ็ดเฮือนแล้วพู้นแหละ
<laughs> ทำสีมันนี่สีหยังก็เอาบ่ ຮະ?
ຈັກແຫຼະ.
ຄຳຂ້ອຍເລືອກໃຫ້ຫັ້ນນະ ເອົາບໍ່ ມັກບໍ່?
ສີໃດ?
ຈັກແບບໃດແລ້ວ ຄຳຂ້ອຍເລືອກ ສີໃດກໍງາມຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ ສີໃດກໍໄດ້.
ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ນັ້ນດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ວ່າຮອດມື້ມັນພຸ້ນແຫຼະຈັ່ງຊິຮູ້ວ່າສີເທົ່າໃດເທົ່າໃດ ຫຼືວ່າຊິເອົາສີແບບໃດ ວ່າຕອນນີ້ຍັງຢູ່ລະຫວ່າງເຮັດຫ້ອງນ້ຳໃຫ້ມັນແລ້ວກ່ອນ ເຮັດຫ້ອງນ້ຳໃຫ້ມັນແລ້ວ ແລ້ວກະຊິປູກະເບື້ອງຫ້ອງນ້ຳ. ມັກຢູ່ບໍ່ກະເບື້ອງ?
ມັກ.
ເອົາບໍ່ ເອົາແບບບໍ່ປູເປັນຫຍັງ?
<laughs>
ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາຕົວນັ້ນໃຫ້ມັນແລ້ວກ່ອນ ໃຫ້ມັນເສັດແບບວ່າສ້າງມາແບບເພື່ອເພິ່ນຊິເຮັດນີ້ແລ້ວ ກໍເພາະວ່າຈັ່ງຊິໄດ້ອັນມີຫ້ອງນ້ຳເຂົ້າຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ຊຸມບ່າວວຽງມາຫຍັງມາ ຫຼືວ່າຢູທູບເບີເພິ່ນມາກໍ ໃຄແນ່ ເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳເຮືອນແມ່ຈອນກໍໄດ້ ວ່າສະບາຍ.
ໂດຍ.
ໃກ້ໆໜຶ່ງ ວ່າມັນຊິງ່າຍເດ້ແມ່ຈອນ. ໄປເຮັດຫຍັງສູ່ເພິ່ນ ຊ່ອຍເພິ່ນມື້ເຊົ້ານີ້ນະ?
ເຊົ້ານີ້ຊ່ອຍໝູ ໄປຊື້ໝູຕະຫຼາດ.
ອໍ.
ມື້ນີ້ເຂົ້າຕົ້ມເຂົ້າປຽກ ເຂົາມາເຮັດເຂົ້າປົງຜີ ຕົ້ມເຂົ້າປຽກ. ໂອ້ ແມ່ວີວ່າ ໄປອາ ມາກິນຕົ້ມເຂົ້າປຽກ ເພາະວ່າເຕັງມີວຽກຢູ່. ວຽກທາງໜ້າຢູ່.
ໂດຍ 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 ມີວຽກເຮົາຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ວ່າແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຄີຍວານກູເປັນວິນ ເຫັນເພິ່ນນະ ແລ້ວເຫັນໜ້າພໍ່ກໍເປີດເບິ່ງ.
ຫຼາຍມື້ເຕີບລາວກໍເນາະ.
ໂດຍ.
ສອງມື້ສາມມື້ເນາະ ຢູ່ວັດເນາະ.
ໂດຍ.
ວ່າແນ່ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນນາເພິ່ນແລ້ວເບິດແລ້ວບໍ່?
ນາກໍເຂົາເອື້ອຍໄດ້ເຮັດ ເຂົາສອນເຮັດ.
ອໍ.
ລາວບໍ່ໄດ້ເຮັດນານະ ລາວຊື້ກິນ.
ລາວບໍ່ມີນາບໍ່?
ກໍມີຢູ່ນານະ ລາວບໍ່ມີລົດໄຖ.
ອໍ ໃຫ້ເຂົາເຮັດໃຫ້.
ໃຫ້ເຂົາເຮັດ ໄດ້ມາແລ້ວກໍປັນກັນ.
ໂດຍ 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 ໄດ້ສ່ຳໃດກໍກິນ ເວົ້າງ່າຍໆຊະເນາະ.
ໂດຍ ໄດ້ກໍກິນ.
ມີຄົນມາຫາເຈົ້າຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້?
ບໍ່.
ບໍ່ມີໃຜເລີຍບໍ່?
ບໍ່ມີໃຜໃດ.
ອໍ ເພາະເຂົາຊິຮູ້ວ່າຂ້ອຍມາແລ້ວ ເພາະວ່າຂ້ອຍລົງຄລິບໄປວ່າເຈົ້າບໍ່ຢູ່ເຮືອນແລ້ວ ເຂົາເລີຍບໍ່ມາເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍເລີຍອັນນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ກໍໄປຢູ່ເຮືອນເດ້.
ຝົນຕົກຝົນດິນຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໜຶ່ງມາກໍລາວກໍໄປອັນງານສົບ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າປົງສົບປົງຫຍັງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວກໍມາລຸຍວຽກຂອງເຈົ້າຂອງຕໍ່ ກໍຄືວ່າຕຽມຊິເອົາດິນເຂົ້າຫ້ອງນີ້ คำเอาเข้ามื้ออื่นสิแล้วอยู่บ่
ก็แล้วคนมาแรงนี่แหละ
คนมาแรงตอนคืนเลย
โดย
อ๋อ
ไต่ไฟนี่
พี่น้อง แต่ไฟหลอกนั่นแน่เนาะใต้เบิดช่องเนาะเด้อไฟเด้อ
โดย โดย
ใต้เบิดให้มันหุ่งมาเลยโลด มันจังสิอันแจ้งบ่ต้องย้านมันนั่นดอกเพราะว่าไฟนี่เฮา เฮ็ดใหม่ เด้หม้อแปลงมันหม้อยกมันเพิ่นก็ยังบ่ได้เอามาใช้ให้เฮา นี่ก็คือว่าบ่ต้องว่าย้านว่าเสียไฟหลายจังซั่นจังซี้ เพราะว่า เพิ่นใช้ให้เฮาคือว่าตอนนี้เฮาใช้ไฟฟรี
โดย
เฮาใช้ไฟแบบ นั่นเพิ่นยังเฮ็ดอันนั้นอยู่ เพิ่นยังมื้อเช้านี่ช่างเพิ่นก็มาเบิ่งคือกันช่างไฟเพิ่นบอกว่าเวียงว่า เดี๋ยวเเขายังบ่ได้ส่งหมอยกมา ให้ส่งหมอยกมาแล้วสิมาเข้าให้ย้านเพิ่นย้านว่าบ่เวียงว่า
โดย
มันเหิงหั้นนะ เพิ่นมาบอกเฮาก็ถือว่าโอเคอยู่เพิ่นมาบอกเนาะ
โดย
ใครกลัวแบบเงียบจะม้อยได้ลนไปได้บ่ได้อันนั้นเนาะ
<laughs>
<laughs> นี่เพิ่นมาบอกมาหยังก็คือว่าโอเคอยู่พี่น้องเอ้ย เนาะพี่น้อง ไม่ยัง
หลาน หลานบ๊ายบาย
เออหลานเจ้าจะไปไส เพิ่นจะไป
ไปไส เมือเฮือน
อ๋อเพิ่นเมือเฮือนเพิ่นบ่
โดย
อืม เลย ทางเขาไม่ใหญ่ค่ำเพิ่นบ่เพิ่นมา
ก็ค่ำพุ่นน่ะว่า
อ๋อ โน่ มี FC เพิ่นให้ข้อยไปถ่ายอยู่ได้เฮือนน้องเจ้านี่อยู่ไส
เฮือนไผ
อยู่หม้องใดเฮือนบางเขาเจ้าเมือน
คือขยอนนะ
บ่ได้นี่นะผู้เพิ่นขี่รถเมือน
ขี่รถเมื่อ
แม่
เฮือนไผวะ
แม่ เบิ่งข้อยไปงานแต่งเจ้านั่นบ่ เฮือนนางนั่นบ่
โดย
เอ่อ แล้วเบิดเรียบร้อยแล้วบ่
แล้วไปแล้ว
อ๋อ แล้วเบิดแล้วเนาะ
โดย
มีห้องน้ำห้องในเรียบร้อย ฮะ
มีเรียบร้อย
แล้วเรียบร้อยเนาะ
โดย
ห้องน้ำมันยังก็มีแล้ว
มีแล้วมีบ่มีแต่น้ำบ่มีน้ำอะไรนะ
<laughs>
บ่มีน้ำก็ลำบากโอ้ย
เอ้า เป็นอะไรจังบ่มีน้ำห้องน้ำมีเอาน้ำใช้ใช้ซะ
บ่มีแล้วจักของเขาแล้ว
เป็นหยังจังบ่มีน้ำ ไหลเพบ่
ได้เพ
โอ้
มันตายแต่เหิงแล้วก็เฮาก็บ่ได้ใช้มีแต่ใช้ในเฮือนใครเมนูกินดองเฮาก็
อ๋อเราคือบ่เอาไหลตัวนี้มาใช้ซะ
ใช้แล้วมันบ่ล่ม
บ่ลมคือกันอยู่หั่นกะ
มัน มันสั่น
เออ เพิ่นทางก็แต่โดนพุ่นเนาะ
มันสั่นแต่เฮิงแล้วผู้
ทางเพิ่นบ่ได้ทางหูใหญ่คือของเฮาบ่
โดย
อ๋อโดย
มันเพเทิงแล้วอะสิหาเงินพอได้ช่างใหม่แม่ว่าในเฮือนฮะ ถ้ามีเงินก่อนว่ะ
อยากหาเงินทางหลายไหม
โดย
อ๋อโดย คือว่านะทางไหลมันก็แพงเดี๋ยวนี้เนาะ
โดยมันแพงเด้
8,000 9,000พี่น้องเอ้ย แพงแล้วมายังก็แพงเดี๋ยวนี้นะ ยังดีอยู่ทั้งผัวทั้งหยังเราก็ สำบายเนาะง่ายเนาะเราก็ช่วยอยู่ดินอยู่หยังเขาเนาะ
โดย โดย
เราก็ช่วยเราบ่แพงแฮงนะพี่เนาะ เราช่วยเราเฮ็ดช่วยอยู่ดินอยู่หยังเขาคำบ่ได้ชุมเราก็ยังสิบ่ได้หลายโลหลายห้องซำนี้ซ้ำ เราก็ช่วยกัน ยังดีอยู่ ทางนี้
เอาเข้าเมื่อเข้าไปมื้อนะโอ้ยห้องน้ำก็บ่มีสิไตได้เตี้ยว่ะ โอ้เต็งว่ะ
เอาเพิ่นบัดเพิ่นอาบน้ำอาบหยังอาบอยู่หน้าได้จังเมื่อบ่คือว่า
เพิ่งอาบไปหน้าไว้ละมื้อ
โอ้ อาบน้ำอยู่หน้าได้จังเมื่อ ลำบากพี่น้องเอ้ย ห้องน้ำนี่สำคัญที่สุดแต่ถ้าเราบ่มีน้ำใช้นี่ก็นั่นนะพี่น้องคือเฮือนบ่เวียงวางหันนี่ ตอนที่ปีที่แล้วนี่ ได้บ่เวียงเพสองเทื่อ ไปซื้อมาใส่สองเทื่อขาดมื้อหนึงนี่ก็คือว่า น้ำขอน้ำหมู่คือว่าจัง เกรงใจหมู่อีหลีเด้ ก็ต้องไปซื้อมาใช้ใหม่ไหลเมื่อกี้นี่เดือนที่แล้วปีที่แล้วนี่ เพเรื่อย สองหน่วย เสีย ในชื่อใหม่ แบบว่าปีที่แล้วนี่ไปนอนอยู่หน้าไกลเด้เฮาบ่ได้คอยเปิดมัน เฮ็ดให้ไหลเฮาเสียของเจ้านี่คือกันนี่พยายามเปิดเสียบเรื่อยแล้วเอาหดเปิดน้ำขึ้นมาหดมาไว้น้ำมีแต่ว่าจงไว้ห้องนี่จะไปหดไก่ปูนเด้อ อย่ามันสิพงถือปูน
โดย
หดชามห้องนี่หดนี่แถวนี้ก็หดไล่อยู่แถวใกล้ๆแต่ตั้งพุ่นบ่ให้พาสีดใช้ ตอนแรงเจ้าก็เสียบมาก็เปิดใช้ให้มันเปียกรถหมาจังบ่อยากชะ นี่สิได้มันแห้งเนี่ยมาสะนี่ก็บกลงไปหลายเติบทางนั้นไงมื้อนั้นเฮาใส่จนเต็ม
โดย
เนี่ย พุ่นแหละจักหน่อยบัดช่างบัดหยังเพิ่น ก่อมายังแล้ว อัดประตูประต่างเทพื้นเรียบร้อย อัดตึบเข้าบ่ได้แล้วบัด
<laughs>
<laughs> คักแน่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ทางลุงแก้วเราเว้าแล้วลูกเราเว้าแล้วบ่เวียงโทร ไปใส่อันใส่เราว่าวันจันทร์ วันจันทร์มื้ออื่นนะว่าวันจันทร์
โดย
แม่นบ่
มื้ออื่น
วันจันทร์สิมา แล้วก็คือสิแล้วให้แล้วนาเราแล้วบัดนี้สำบายแล้วบัด สิได้ลุยนำนี่ต่อเลย หลายมื้อได้แม่ใหญ่เราไปลำนาไปพุ่นกันเนาะ
โดยเคยแม่ไปเฮ็ดพุ่นแล้วอยู่วัดพู
เอ้าน้องเพชรไปดำนากับไผซะ
เป็นเขาบอกบอยอีพ่อเฮ้ยพ่อเราก็ไปลงเราปวดขาเรา
อ๋อพ่อใหญ่ก็ไปพุ่น
ไปพู
น้องบิวก็ไปพุ่นบ่
จักเด้คือบ่เห็นว่ะ
ไปพุ่นบ่กับผู้ชายผู้ ลูกหลานเจ้าผู้ผมยาวน่ะคือบ่เห็น
โดย คือบ่เห็นเลย
โดย น่าสิไปพุ่นแล้วบ่มีไผอยู่แล้วบ่เวียงมาเมื่อเช้าอยู่แต่น้องตูมผู้เดียว บอกให้ไปนำแม่อยู่วัดก็บ่ไป เมื่อเช้านี่ บ่ไปก็บ่เป็นหยังว่ะแล้วก็ บ่เวียงก็ไปทางใหม่ พอดีให้แม่จอนช่วยเวียก ทางเฮือนดีแหน่ก็สิบ่ให้ เราบ่อยากไปแล้วก็เลยบ่ได้บอกเราอีก หนาวแล้วบัดนี้เนาะแม่จอนเนาะลมมาคือฝนสิตกเย็นเนาะ
โดย
เย็นๆหนาวๆพี่น้องเอ้ย
เอื้อยแล้วไปอยู่พุทธแล้วอยู่วัดพูเราไปมา มีแต่ละจบเมื่อยเมื่อยอยู่
มาแรงก็สิไปอันนั่นอีกบ่ไปงานอีกบ่ บ่ได้งาน
บ่ได้ไปละ
บ่ได้งานนั่นบ่แม่นอยู่เฮือนเนาะ
โดย
ทำอยู่เฮือนยังว่างานเฮือนดี งานแบบอยู่ไปอยู่อุ่นเพิ่นคืนหนึงนะ ทำอยู่เฮือนอยู่หยัง อันนี้ยังว่าอยู่วัดเนาะ
อยู่วัด
ไป
มันเปื้อนอยู่วัดมันเปื้อน
ส่งจากกัน เปื้อนบ่
มีแต่น้ำคัน
น้ำวัดนะ
โดย
เอาว่าเพิ่นเทพื้นเทหยังบ่ได้เทบ่
บ่ได้เทนะ
อ๋อ โดยเพิ่นยังบ่ได้เทเดินวัด
โดย
ก็เลยอัน มันเปื้อนแฮง
แต่เฮาย่างมาใช่นี่ก็น้ำคันกินตีนเลยเบิดตีนเลยเจ็บปาดได้ใช้กระโปรงแล้วปาดนี่
โดย
ฝนตกแล้ว
ฝนตกแล้วไม่จอในบ้าน ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย
เยอะเราก่อน
<laughs> เออ ตกก็ดีเนาะตกเรื่อยตลอดฝนนี่พี่น้องเอ้ย
โดย ฝนตก
ก็คล้ายในดอกยังเดือห้องเดียวหนึงบัดนี้ช่วยกัน ช่วยกันอีกบาทหนึงสิดอกเด้อแม่จอน
โดย
ช่วยอีกบาทหนึงเด้อเด็กๆสิดอก นี่ เพิ่นช่วยอีกบาทหนึงนะจังสิ แล้ว บ่ล้นดอกคือบ่เห็นบ่อยู่ใส่ห้องนั่นเมื่อวานนี่นะ หลายคนมื้อนั้นพอเดียว พอเดียวก็แล้ว ຄັກຄືກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຝົນຕົກຝົນຫຍັງກະ ຜູ້ເຂົາລຳນານູນກະຖືກໃຈເຂົາ.
ໂດຍ.
ຜູ້ລຳນາລ່ອງກະຢາກຮ້ອງຢາກໄຫ້ ນ້ຳຖ້ວມ.
<laughs> ແມ່ແດງກໍຍັງຫຼາຍເວົ້າເລີຍເນາະ ແມ່ບໍ່ມາຊ່ອຍບໍ່ວ່າ ແມ່ກໍແລ້ວຈົບຫາແລ້ວ.
ລາວກໍຊິຄິດວ່າມັນໄກຫັ້ນແຫຼະ ຖ້າມັນໃກ້ຊ່ຳນີ້ກໍຄືຊິໄປຊ່ອຍຢູ່ດອກເນາະແມ່ຈອນ.
ໂດຍ.
ມັນໄກວະ ໄກແລ້ວ ຂັບລົດກໍບໍ່ເປັນ.
<laughs>
ເຮົາຂັບລົດເປັນຍັງວ່າຂັບລົດໄປ.
ໂດຍ.
ຖ້າມີລົດກໍຍູ້ເອົາບໍ່ເຈົ້າ?
ມີລົດກໍຍູ້ເອົາ.
<laughs> ຢາກມີເຮັດຫຍັງຊະ?
<laughs>
ມີລົດຊິຍູ້ເອົາ ລົດຖີບໄຟຟ້າກໍບໍ່ກ້າຂີ່ ຢາກຂີ່ແຕ່ລົດຖີບທຳມະດານີ້ຕິ.
ໂດຍ.
ຢາກຂີ່ແຕ່ຈັກກະຍານທຳມະດາ ໄຟຟ້ານີ້ບໍ່ກ້າເນາະ.
ບໍ່ກ້າຈ້າ.
ມັນສັດແຮງໂພດບໍ່?
ໂອ້ຍ ເຮົາບໍ່ຂີ່.
ມັນສະບາຍໂພດບໍ່?
ມັນແຮງນະ.
ມັນແຮງ ມັນແຮງແບບໃດ?
ແຕ່ໃຫ້ແດງເຮົາຂີ່ເອົາຖິ້ມກະແຈ ເອົາແມ່ ໄປເຈົ້າຊິນົວເດີ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄປດອກ ໄປໂລດ ບໍ່ຂັບເປັນ.
<laughs>
ດີກໍຍັງຈັ່ນກໍສັ່ນແລ້ວນະ.
ບໍ່?
ເອົາແດງ ເອົາ ແມ່ໄວ້ໃຫ້ແມ່ຈ້ານີ້ມາຊື້ແດ່ ສັ່ງຂຶ້ນໄປຊື້.
ຄືວ່າແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົນບໍ່ເຄີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ນັ້ນແຫຼະ ລູກໃຫຍ່ພຸ້ນແຫຼະ ລູກໃຫຍ່ລູກໄປຫາເງິນຫາຄຳ ໄປທາງໃດກໍໄປນຳລູກແຫຼະ ພາໄປ ຂີ່ລົດຂີ່ລາງຊ້ອນລູກໄປ.
ໂດຍ.
ຝົນກໍຕົກມາຫ້ວຍແລ້ວ ບັດເຊົາແລ້ວມື້ນີ້ ກໍຝົນຢາກເບິດໄດ້ເລີຍ ມັນຊິຖິ້ມຊ່ວງ ມັນຊິໄດ້ແດດຈັກໜ່ອຍ. ໂອ້ ມັນມືດໄປທາງນັ້ນ
ມືດໄປທາງພຸ້ນ
ໂຄ້ງ
ແຕ່ວ່າດົງກຸງພຸ້ນ.
ບໍ່ ບ້ານດົງກຸງບໍ່ທາງນັ້ນ?
ບ້ານດົງກຸງແລ້ວບໍ່ມີນ້ຳ.
ເພິ່ນເວົ້າວ່າບໍ່ມີບໍ່?
ເພິ່ນວ່າບໍ່ມີ.
ຢູ່ທາງໃດທາງເຂົ້າ?
ພຸ້ນແຫຼະ
ທາງເຂົ້າບ້ານດົງກຸງພຸ້ນແຫຼະ.
ເອົາໄປທາງໜ້າເຮືອນ ເຈົ້າເຮືອນໂຮງແຮມກໍໄປພຸ້ນລະ ຮອດກຸງພຸ້ນ.
ເອົາໄປທາງນີ້ນະ ທາງເຮືອນນ້ອງແດງນີ້.
ໂດຍ.
ແຕ່ມີທາງເຂົ້າບ້ານເຂົາຕ່າງຫາກບໍ່?
ກໍມີ ມັນເຊື່ອມໄປເລີຍເດ້.
ອໍ ບໍ່ ບ້ານໂນນສະຫວ່າງບໍ່ແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ ເພິ່ນວ່າງກໍເຊື່ອມໃກ້ໄປບ້ານໂນນສະຫວ່າງ ກໍຮອດພຸ້ນບ້ານດົງກຸງ.
ອໍ ໂດຍໆ ສະແດງວ່າເຈົ້າເຄີຍໄປ?
ເຄີຍໄປຢູ່ນະ ເຄີຍໄປຢູ່.
ອໍ ຕອນທີ່ວ່າເຈົ້າໄປບຸນມື້ກີ້ນີ້ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
โดยๆ เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย ก็มาหลิ้นมาหัวนำแม่จอนคือเก่า แล้วก็มีแต่ว่าบอกเพิ่นมื้ออื่นก็เตรียมเปลี่ยนแผนใหม่ ไปอยู่ฝั่งนั้น หรือว่าตอนแลงให้ลูกมา แล้วก็ลูกมาຍູ້ช่อย หรือว่าสิให้ข่อยหามไปช่อยบ่
หามมาช่อยแล้ว
<laughs> ให้ข่อยหามไม้นะไปช่อยไปฝั่งนั้นเนาะ
โดย
เจ้าอยากเฮ็ดถ่าเขาบ่
โดย
อ๋อ โดย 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 ຈັ່ງຊັ້ນນະ ບ່າວວຽງຊິຫາມໄມ້ໄປຊ່ອຍ ແລ້ວພໍໃຫ້ເຈົ້າຍູ້ໄດ້ຈັກ 5 ລໍ້ 10 ລໍ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ຖ້າລູກໆມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ພາພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງແລ້ວມາຫາມໄມ້ຊ່ວຍກັນ ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຕັ້ງໄວ້ຂ້າງນີ້ກ່ອນບັດນີ້ ເພິ່ນໃຫ້ເຮົາຫາມຊ່ວຍ ຕ້ອງເສຍຄາຍເດ້ແມ່ຈອນເອີຍ ຄຳໃຊ້ຂ້ອຍນະ ເສຍຄາຍເດ້ ຊິຫົວບໍ່ຊ່າງ ມາພີ່ນ້ອງ ມາ ເອົາລໍ້ມາໄວ້ທາງນີ້ກ່ອນ. ຈະລົງໄປທາງລຸ່ມ ໄມ້ໂຕນີ້ໄມ້ຫຍັງໂຕນີ້ ຕິດກັນບໍ່ນີ້ນະ ຈອນ?
ໄມ້ຕິດກັນໄດ໋. ເອົາຂຶ້ນທາງກູບໍ່ບັດນີ້
ເອົາ
ແລ້ວຈະຂຶ້ນໄດ້ບັດນີ້.
ຂຶ້ນມາກ່ອນ.
ເຮົາໄດ້ ຫາທາງຂຶ້ນໄດ້ ຂຶ້ນບໍ່ໄດ້ຕິ. ຍົກບໍ່ຂຶ້ນ.
ເອົາພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ຍ ເຊັດ ເຊັດ ເຊັດ.
ຍອມໄໝຈອນ? ເອົາມາ
ໄດ້ດິ.
ເອົາທາງເຈົ້າພຸ້ນນະ ໄປພຸ້ນ ຂອງເຈົ້າຕ້ອງເດລົງພຸ້ນເດ້.
ພາກູໄດ້ ປ່ອຍກູມາຊ່ອຍດິ. ຫ່ວຍ ໜ້ອຍຕົກໄດ໋.
ມີຮ້າຍອີກອັນນີ້. ເອົາ ເອີ ເຮັດບັດນີ້.
ເຮົາໄດ້ ລົງກ່ອນ.
ໂອ້ ລໍລົມບັດ. ກ່ອນ ນັ້ນ ຝົນຕົກອີກແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ ມັນຊິປຽກ.
ທຳນີ້ບໍ່ແມ່ຈອນ?
ເອົາມາພີ້ ກາງໆ ພີ້.
ກາງມັນກໍບໍ່ໄດ້ກາດທາງນັ້ນ ມັນກໍນັ້ນນະ ເອົາໄປອີກຊະ ເອົາອອກແດ່ສາຍຢາງນະ.
ຮະ ບໍ່ຕ້ອງເອົາລົງພຸ້ນ ເອົາໄວ້ຄັນນີ້ແຫຼະ.
ເອີ
ນີ້
ໂອ້ຍ ພົ້ນ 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 ປຸບ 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 ປຸບ.
ນີ້ ຈັບໄມ້ໂຕນີ້ ນີ້. ນີ້ ໂຕນີ້ອີກ ໄວ້ຮະ.
ເຊິງຈະບໍ່ໄມ້ນີ້.
ເອີ ຢູ່ໄດ້ບາດ
ຝົນຕົກກໍ
ໂອເຄ ບາດນີ້ເນາະ ຈັ່ງໃດກໍຮຽບຮ້ອຍ ຍ້າຍມາຝັ່ງນີ້ເພິ່ນຮຽບຮ້ອຍບາດນີ້. ເຈົ້າຊິເຮັດແນວໃດ ຂ້າຂ້ອຍຍ້າຍຊ່ອຍນີ້ ຮະ ໜຶ່ງ
ຂອບໃຈເດີ.
ໂດຍ ໂອເຄເດີ ບາດນີ້ເດີ ຊິເດີນທາງກັບກ່ອນບາດນີ້.
ໂດຍ.
ຝົນຕົກຊ່ຳເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອເຄ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ຄລິບນີ້ກະ ມື້ຄືນນີ້ເພິ່ນຍ້າຍ ເພິ່ນຂົນມາໃສ່ນີ້ໄດ້ຫຼາຍລໍ້ເຕີບພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະໃຫ້ຍ້າຍມາທາງນີ້ບາດນີ້ ຊິເອົາກອງທາງນີ້ແຫຼະເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄ ຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ກໍຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນ FC ຮັກແພງຄືເກົ່າຄືເດີມເນາະ ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມ ເຂົ້າມາຄອຍກົດໄລກົດແຊແຕ່ຕົ້ນສະເໝີມາ. ຄລິບນີ້ກໍລາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປແລ້ວ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ ຮັກແພງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ.